We are because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the monkey in front of
สวยจริงมาก หน้าเต็มสวยมาก
こちらの中では、有効になっている使ってますが、この中では
ทักทายสบายดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆและ FC บาร์ปีเตอร์นะครับผมนะ ตอนนี้บาร์ปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านในนะครับ อยู่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นอนอยู่นะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ ไป รับชมเลยทุกคน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย โอ้โห นี่แม่พระรูปองค์ใหญ่มากทุกคน นอนอยู่นะครับนี่นะ นี่นอนอยู่ครับ ไป รับชมเลยครับผม นี่บอทุกคน นอนอยู่ทุกคน ฝั่งนู้นก็เต็มเลยทุกคน เบิ่งเลยทุกคนนี่ สุดยอดจริงๆครับ ด้านใน โอ้โห จุดนี้ มายืนถ่ายรูปเป็นมุมสวยนะครับ ฝรั่งต่างชาติพากันถ่ายรูปเป็นแถวเลยทุกคน นี่นะครับ ทุกคน ใหญ่จริงๆ นะครับ ใหญ่ ใหญ่มากทุกคน พระพุทธรูปนอนเนาะ องค์ใหญ่จริงๆ ครับผม นี่นะ ฝรั่งต่างชาติมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย เดี๋ยวมาชมเลยพี่น้อง นอนนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างในนะครับ นอนนะครับ สุดยอดเลยครับผม แต่เข้าบ่ได้พี่น้องตอนนี้นะครับ ใหญ่มาก ไป พระใหญ่เลยทุกคน นี่นะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยืนถ่ายรูปกันครับ สุดยอดจริงๆ ครับผม พระรูปองค์ใหญ่ที่วัดโพธิ์นะครับผม วัดโพธิ์นะครับผม บ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมเลยเด้อครับผม นี่เบิ่งเอาพี่น้องเลย ภาพใหญ่จริงๆ นะ ทางโน้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ โอ้โห จริงๆ นี่แหละพี่น้องชาวไทยเนาะ มาบูชานะครับผม อันนี้อยู่ด้านหลังนะทุกคน เห็นบ่ นี่เท้า ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบ่าวปีเตอร์ หยอดเหรียญนะครับ ทำบุญนะครับ หลังดูแล้วงงเนาะ ว่าทำอะไรพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ หยอดเหรียญนะครับ ทำบุญนะครับ
C'est touristique. Voilà, ça se détend vite.
สุดยอดเลยทุกคน โอเคทุกคน บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์ด้วยจ้า ขอบคุณพี่ๆ และ FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ